สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านอยู่กับช่องตามมารถไฟ Channel ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้มีภารกิจครับ ไปอัดหิน ตั้งแต่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีจนถึงสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพครับ ได้ข้อมูลมานะครับ ตอนนี้รถบำรุงทางต่างๆครับ ได้ติดเครื่องยนต์วอร์มรอแล้วนะครับ รถรบนรถบำรุงทางหนักครับติดเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยครับ ด้านหลังรถ บำรุงทางหนักก็เป็นรถ กนครับย่อมาจากรถ เกลี่ยหินครับ คันเล็กน่ารักมากครับ ตอนนี้รอขบวนสี่เก้าศูนย์จากคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานี เข้าสู่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ เอ่อจวนจะได้เวลาแล้วนะครับ อ่าอีกเดี๋ยวอีกห้านาทีครับ รถรวมที่สี่เก้าศูนย์ จากคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานี กำลังจะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีครับเวลาสวย ขบวนรถรวมที่สี่เก้าศูนย์จากคีรีรัตน์นิคมปลายทางสุราษฎร์ธานี กำลังเข้าสู่สถานีปลายทางสุราษฎร์ธานีครับ อันนี้ก็มีรถงานจอดอยู่ที่รางตันนะครับรอออกไปทำภารกิจนะครับ เข้าสู่ทางที่สอง ชานชาลาที่สองสถานีสุราษฎร์ธานีครับ สับเปลี่ยนพอดีครับสับเปลี่ยนจากขบวนสี่เก้าศูนย์เป็นขบวนสี่แปดเก้า รอเวลาออกอีกทีประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ เรียบร้อยครับ เข้าทางที่สองไปเป็นที่เรียบร้อย รถบำรุงทางหนักครับ ตอนนี้ก็ตัดรถเกลี่ยหินออกแล้วครับ วิ่งเข้าสู่ ทางที่สามครับ ตอนนี้อยู่ยังอยู่ในช่วงจัดแจงริ้วขบวนครับ รถเกลี่ยหินได้เดิน เดินตัวเปล่ามานะครับ เข้าสู่ทางที่สองครับเพื่อต่อกับริ้วรถ บำรุงทางหนัก หาโมเมนต์นี้ดูได้ยากนะครับ ที่จะเห็นรถงานวิ่งเองนะครับ ซึ่งปกติก็จะมีรถรบนนะครับ เป็นรถ ขับเคลื่อนนะครับ นี่วิ่งเองเลยครับ ต่อกับริ้วรถบำรุงทางที่เหลือครับ อ่าต่อเป็นที่เรียบร้อยครับ รถรบนก็ ถอยต่อครับ รถบำรุงทางหนักครับ ได้ทำการต่อกับริ้วขบวนรถบำรุงทางทางหนักที่เหลือครับ
จัดริ้วขบวนเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี มุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ เพื่อทำการอัดหินในทางที่สองครับ เราก็อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพกันเลย
เก้านาฬิกาหกนาทีครับ อยู่กันที่สถานีไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ ตอนนี้รถ รถงานครับได้เดินจากสถานีสุราษฎร์ธานี เข้าสู่ชานชาลาที่สองสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ตอนนี้ได้ทำการแยกขบวนออกนะครับ เพื่อเตรียมปฏิบัติหน้าที่ กำลังอัดหินแล้วก็สับเปลี่ยนไปในตัวด้วยนะครับ ตอนนี้รถอัดหินมาอัดหินที่ทางที่สอง ของสถานีไฟชุมทางบ้านทุ่งโพครับ
หลายท่านอาจจะสงสัยว่ารถคันสีเหลืองๆที่เอาอุปกรณ์อะไรไม่รู้ไปแหย่ในรางรถไฟนั้น มันคือรถอะไรกันแน่ ที่เห็นการทำงานอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นรถอัดหิน ภาษาอังกฤษก็คือ Bollard Tamper หรือจะเรียก Tamping Machine ก็ได้ครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยใช้อักษรย่อว่า อน รถอัดหินนั้นมีหน้าที่ปรับระดับรางและแนวรางรถไฟให้อยู่ในพิกัดที่กำหนด พร้อมกับการอัดหินโรยทาง หินรองรางให้แน่นครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้านการเดินรถให้มากขึ้น เผื่อบางคนอาจจะมองไม่เห็นเกี่ยวกับการทำงานของรถอัดหิน อันนี้มาในเวอร์ชั่นของ slow motion ครับ เดี๋ยวเราจะ slow motion ให้ดูกันแบบช้าๆ สิ่งที่ยื่นลงไปและทิ่มลงไปในรางนั่นก็คือ เป็นแขนกลรถเขย่าที่ติดอยู่กับเครื่องอัดหินโรยทางครับ ซึ่งแขนกลรถเขย่านั้นก็จะมีใบอัด ภาษาอังกฤษคือ tamper ที่จะแหย่ลงไปในหินโรยทางระหว่างช่องว่างของหมอนรองรางครับ ซึ่งในอดีตนั้นการอัดหินโรยทางจะทำโดยการใช้แรงงานของคนอัดหินครับ ตอนนี้มีเทคโนโลยีมีเครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาแบ่งเบาภาระ ช่วยไปได้เยอะมากๆเลยครับ
สิบนาฬิกาหกนาทีนะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นรถอัดหินนะครับกำลังอัดหินในทางที่สอง ทางขวามือครับเป็นขบวนสี่สี่ห้า จากชุมพรไปทางชุมทางหาดใหญ่ครับ กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ขบวนสี่สี่ห้าครับ ก็อัดหินต่อครับ เมื่อ อัดหินด้วยเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพี่ๆพนักงานนะครับมาคอยเก็บงานต่อนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับตอนนี้ ขบวนที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นขบวนสี่สิบครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับกำลังผ่านสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ
หลังจากที่ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ทำขบวนผ่านสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของรถบำรุงทางหนักนั้น ก็จะออกไปทำปฏิบัติหน้าที่ระหว่างตอนสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ จนถึงสถานีสุราษฎร์ธานีต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและสนับสนุนกันมาโดยตลอด ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามารถไฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จากลาเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ